อิทธิพลของดาวเสาร์ย้ายกับคนลัคนาราศีพิจิกนะครับคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยดาวเสาร์ของคุณจะเป็นดาวเจ้าเรือนที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะที่แปลว่าการสื่อสารการเดินทางการขายการเจรจาการติดต่ออะไรเพราะฉะนั้นดาวเสาร์ไปอยู่ในคำว่าพันธุในมุมที่ดีการทำอะไรที่ต้องไปเกี่ยวกับการขายการที่จะต้องไปเจรจาไปติดต่ออะไรเกี่ยวกับเรื่องของด้านสายการศึกษา อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของด้านอสังหาบ้านรถที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันมีแนวโน้มที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นๆได้ชัดเจนมากขึ้นเพราะดาวเสาร์เนี่ยถึงแม้มันจะดูมีความเชื่องช้านะแต่มันเป็นดาวใหญ่เวลามันไปอยู่ในเรื่องไหนมันก็จะมีโอกาสกับการขายการเจรจากับเรื่องของอสังหาเกิดได้ดีเพราะดาวเนี่ยเขาย้ายไปอยู่ในราศีกุมซึ่งเป็นภพพันธุของคุณนะครับก็เกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถมันมีเกณฑ์ที่จะขายได้ถึงแม้ว่าในช่วงนี้องค์ประกอบจากอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาบ้านรถเนี่ยดาวราหูเองเนี่ยเขาไปอยู่ในภพอริอยู่มันอาจจะยังดูติดติดขัดขัดหน่อยแต่เดี๋ยวพอดาวราหูย้ายออกจากภพอริหลังตุลาก็อาจจะทำให้เรื่องการขายการติดต่ออะไรนั้นค่อนข้างเกิดได้ดีขึ้น แต่ในมุมเสียดาวเสาร์เป็นดาวของความเหน็ดเหนื่อยโทษทุกข์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาไปอยู่ช่องไหนมันก็มักจะเหนื่อยกับเรื่องนั้นก็แน่นอนดาวไปอยู่ในคำว่าพันธุอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องเหนื่อยใจต้องไปเหนื่อยจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องมันเป็นจังหวะที่คุณจะต้องไปเหนื่อยกับการสร้างฐานสร้างหลักความมั่นคงของตัวคุณเองเนี่ยนะครับก็อาจจะมีจังหวะแบบนั้นเพราะอีกจุดหนึ่งอย่างที่บอกก่อนตุลาเนี่ยดาวราหูที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องดาวอยู่ในภพอริซึ่งมันก็ง่ายต่อการจะมีปัญหามีความขัดแย้งกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะยังต้องไปจัดการกับเรื่องปัญหาซึ่งมันก็จะมีเหตุที่จะขัดแย้งกันได้ง่ายหน่อยในช่วงก่อนตุลานะครับและดาวเสาร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารการตลาดมาอยู่ในเรื่องของพันธุที่เป็นการเรียนรู้คุณก็อาจจะมีโอกาสกับการได้มีเรื่องของการไปศึกษาอะไรที่เกี่ยวกับการตลาดการสื่อสารอะไรต่างๆมากขึ้นหรือดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับการเกษตรบางทีคุณอาจจะได้ไปเรียนรู้อะไรที่เกี่ยวกับด้านของการเกษตรก็ได้นะแถมดาวการเกษตรมาอยู่ในช่องพันธุ สำหรับบางหลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจกับการเอาที่ทางที่มีอยู่เนี่ยมาทำเรื่องของการเกษตรไปเรียนรู้การเกษตรและทำการเกษตรซึ่งถือว่าก็เป็นจุดที่ดีนะครับเพราะดาวมันสอดคล้องกับจังหวะของดาวในช่วงนี้สำหรับคุณเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองว่าดาวเสาร์เหน็ดเหนื่อยเนี่ยมันไปอยู่ในเรื่องของญาติพี่น้องครอบครัวในภพพันธุถ้าคุณไม่ได้อยากมีปัญหาเหน็ดเหนื่อยอะไรกับเรื่องนั้นบางทีถ้าเกิดคุณมีงบคุณก็อาจจะถือโอกาสกับการซ่อมแซมรถซ่อมแซมบ้านคืออันนี้เป็นลักษณะของการซ่อมแซมนะไม่ใช่เป็นการต่อเติมอย่างเช่นบางทีมันมีอะไรที่มันดูมีความชำรุดอาจจะเป็นอยู่นิดๆหน่อยๆก็แล้วแต่คุณก็ถือโอกาสซ่อมซะเลยนะครับถือโอกาสปรับปรุงซะเพราะคำว่าริมันแปลว่าซ่อมแซมหรือแก้ไข มันก็อาจจะทำให้คุณก็อาจจะต้องไปเหนื่อยกับการนั่นแหละซ่อมแซมอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหา คือเหนื่อยกับการไปทำอะไรที่เกี่ยวกับบ้าน เหนื่อยกับการไปทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของที่ดินอะไรแบบนี้เพราะว่าประกอบกับการที่ดาวอะไรที่เกี่ยวกับอสังหามันไปอยู่ในคำว่าอริ มันมีโอกาสที่จะชำรุดนะเพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสกับการแก้ไข ซึ่งก็อาจจะลดความเหนื่อยที่จะต้องขัดแย้งกับญาติพี่น้องนะครับ มันก็จะกลายเป็นว่าเป็นเหนื่อยกับการซ่อมแซมแก้ไขซะ อันนี้ก็อาจจะลดความอึดอัดหรือความเหนื่อยใจที่จะต้องเกิดจากครอบครัวญาติพี่น้องของคุณได้ในระดับหนึ่งก็ลองไปปรับใช้ดู หรือดาวเสาร์ที่เป็นเจ้าเรือนคำว่าสหัชชะมาอยู่ในคำว่าพันธุ คุณอาจจะมีเกณฑ์กับการเดินทางไปเยี่ยมญาติพี่น้องบ่อยๆหน่อยเพราะสหัชชะแปลว่าการเดินทางก็ได้ใช่ไหมครับไปอยู่ในคำว่าพันธุการเดินทางไปมาหาสู่กับญาติพี่น้อง ซึ่งก็อาจจะลดความขัดแย้งอะไรต่างๆที่มันจะเกิดกันได้นะครับหรือแม้แต่คุณเองอาจจะมีเกณฑ์ถ้าสำหรับใครที่มีบ้านหลายหลังอาจจะเป็นการหมุนเวียนเปลี่ยนที่พักไปบ้างเพราะสหัชชะมันหมายถึงการหมุนเวียนก็ได้การเปลี่ยนที่แบบเป็นการหมุนเวียนไม่ใช่เปลี่ยนใหญ่ๆก็อาจจะสลับบ้านพักของคุณบ้างนะครับก็อาจจะเป็นการเหนื่อยกับการที่ไม่ค่อยได้พักที่เดิมก็จะไม่ได้ต้องไปเหนื่อยกับเรื่องของญาติพี่น้องอะไรมากนัก